พูนทรัพย์สวัสดีค่ะ วันนี้ทางเรามีชุดเครื่องประดับชุดนี้ จะมารีวิวให้แม่ๆได้รู้จักกันค่ะ โดยสร้อยคอเส้นนี้ ทางเราจะออกแบบมาในดีไซน์ของดอกพิกุล มาในขนาดมินิมินิช่วยสร้างความสวยหวานแบบละมุนมากๆค่ะ และออกแบบมาในดีไซน์ของดอกพิกุล ประดับฝังไปให้ด้วยเพชรสวิตคัดน้ำมาอีกเช่นเคยค่ะ และเพชรทุกเม็ดของทางเรานะคะ ยังคงใช้เป็นเพชรคัดพิเศษ เพชรทุกเม็ดจะมีน้ำที่ใส เป็นประกายแล้วก็เล่นแสงได้ดีมากๆเลยค่ะ แม่ๆสามารถใส่ติดตัวไปทำงาน หรือว่าจะใส่ไปออกงานปาร์ตี้ ใส่ไปออกงานสังสรรค์ก็เหมาะมากๆเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ เครื่องประดับของทางร้าน จะใช้เป็นงานฝีมือทั้งหมดในทุกๆขั้นตอน ไม่ว่าจะเป็นในการฝังเพชร หรือว่าการขึ้นตัวเรือนต่างๆค่ะ ทางเราก็จะเลือกใช้เป็นช่างฝีมือเฉพาะทาง และตัวสายสร้อยคอค่ะ ทางเราจะออกแบบมาในดีไซน์แบบนี้ ซึ่งจะเป็นดีไซน์หรือว่าลักษณะของลายตาลนั่นเองค่ะ จะให้ความแน่นหนาแล้วก็แข็งแรงมากๆ ส่วนตัวล็อกหรือว่าตะขอ จะมาเป็นตะขอแบบสปริงค่ะ ซึ่งจะสามารถใช้งานได้ง่ายได้แล้วก็สะดวกมากๆ อีกทั้งตะขอแบบนี้ยังเป็นงานตะขอที่เป็นงานจิวเวลรี่อีกด้วย และเดี๋ยวเรามาเปิดใช้งานตะขอนี้ให้ชมไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ว่าสามารถใส่แล้วก็ใช้งานได้ง่ายมากจริงๆเลยนะคะ กับตัวตะขอแบบนี้ เข้าชุดกันมาให้พร้อมกับสร้อยข้อมือเลยค่ะ จะมาในดีไซน์ของดอกไม้ โดยทางเราจะแต่งออกมาให้มีความคล้ายกับเถาวัลย์ค่ะ และสร้อยข้อมือเส้นนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นสร้อยข้อมือที่มีความสวยเก๋มากๆ หากนำไปสวมใส่ รับรองได้เลยว่าเพื่อนๆเห็นต้องทักต้องชมอย่างแน่นอน และหากสั่งซื้อไปค่ะ รับรองได้เลยว่าจะต้องได้รับสินค้าสวยตรงปกเหมือนกับในวิดีโออย่างแน่นอนเลยนะคะ เพราะว่าเราจะนำสินค้าที่เราจำหน่ายนี่แหละค่ะ มาทำรีวิวให้ทุกท่านรับชมไปพร้อมๆกันนั่นเอง ส่วนแหวนค่ะ จะมีความสวยเก๋ไม่แพ้กับเครื่องประดับชิ้นก่อนหน้าเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันเลยนะคะ จะมาเป็นแหวนเพชรชู โดยเราจะประดับฝังเพชรมาให้ทั้งเพชรเม็ดเล็กแล้วก็เม็ดใหญ่แบบนี้เลยค่ะ พร้อมแต่งประดับเพชรในบริเวณตัวเรือนด้านข้างมาให้อีกด้วย ซึ่งแหวนวงนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าแม่ๆได้ไปค่ะ สามารถนำไปใส่แยกชิ้น หรือว่าจะใส่เข้าเซตกันก็เหมาะมากๆจริงๆค่ะ เช่นเดียวกับต่างหูคู่นี้เลยค่ะ จะมาในดีไซน์ของต่างหูดอกไม้ ล้อมไปด้วยเพชรที่ประกายอย่างสวยงาม สามารถนำไปใส่เข้าได้กับทุกชุดมากๆเลยค่ะ หากท่านไหนสนใจนะคะ สามารถสั่งซื้อกับแอดมินของทางเราได้ทุกช่องทางเลยค่ะ และสินค้าของเรายังจัดส่งให้ฟรีทุกชิ้น พร้อมกับใบรับประกันให้อุ่นใจอีกด้วยค่ะ และยังแถมกล่องผ้ากำมะหยี่สีแดงสดให้อีกด้วยนะคะ และถ้าหากไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอรีวิวเครื่องประดับไทยร่วมสมัยดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ แล้วก็กดแชร์ ไว้เพื่อไม่ให้พลาดคลิปวิดีโอดีๆ แบบนี้กันนะคะ หรือว่าใครอยากได้บริการอื่นๆ เพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมกันมานะคะ สวัสดีค่ะ พูนทรัพย์ แก่นแท้เครื่องประดับไทย